สวัสดีครับ พบกับผมน้า จ๊อดในเกม SAMKOK MOE อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกระบบขัดเกลานะครับ ระบบขัดเกลาคืออะไร นี่นะครับ คือเลเวล55 เราจะเปิดโหมดฝึกไม่มีสิ้นสุดนะครับ แต่ละด่านจะใช้ตัวไม่เหมือนกันนะครับ ด่านแรกก็อาจจะ ด่านแรกน่าจะเป็นผู้หญิงล้วน ผู้หญิงล้วน ตามด้วยผู้ชายล้วน ตามด้วยด่านที่3ก็แท้งล้วนอะไรเงี้ยครับปุยล้วน เฮ้ยนะ ด่านที่4สิแท้งล้วน ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่มันจะมีด่านที่ว่า แท้งใช้ผู้หญิงล้วน ผู้ชายล้วน แท้งล้วน บุญล้วน แล้วก็ตัวโจมตีล้วน แล้วก็ง้อล้วน จกล้วน อิสระล้วน แล้วก็ ด่านสุดท้ายจะใช้อะไรก็ได้ใช้ตัวที่เก่งที่สุดของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด10ด่านนะครับ อย่างผมก็ติดอยู่เล่าบ๊วย4นะครับ ใช้แท้งล้วนหมด คือหัวโตมันฮิวแรงครับ ไม่ผ่าน แต่ผมจะไม่บอกนี้กันคือหลายคนถ้าถึงแล้วก็น่าจะรู้แล้วครับว่าลงฝึกไม่มิ้นสุดได้มาแล้วก็มาขัดเกลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมาปลุกพลังเวทนะครับ เราก็จะมาปลุกพลังเวท ผมจะมาให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ อย่างเช่น กางเกง เราต้องปลุกกางเกง เราต้องปลุกพลังเนี่ย เราต้องอัพดาวกางเกงให้ถึง3ดาวใช่ไหมครับ ถึงจะปลดช่องที่2อันนี้ผมไม่รู้ว่าหลายคนรู้หรือยังผมจะอัพให้ดูนะครับ ผมก็ปลดช่องที่2ได้แล้วใช่ไหมครับ ผมอัพช่องที่2นะครับ เป็นปลด defense มา แต่ตัวนี้ผมยังไม่ปลดใช่ไหมกางเกงตัวนี้ผมยังไม่ปลด ผมจะ คือถ้าเรา ไปสุ่มร้านค้าก็680ทองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเราไปซื้อ พวกกางเกง พวกรองเท้าพวกเสื้อมาอย่างเงี้ย ก็จะประมาณตัวละ200ถ้าเรารีจนเจอก็ตัวละ200ทองนะครับ คืออย่างผมน่ะ ผมก็ไม่ใช่ ผมคนทองไม่เยอะครับ ผมก็จะ ทำอย่างนี้ ก็คือลดดาวมันทิ้งไปเลย เราจะเสีย90เราจะเสีย90ทองนะครับ ผมลดดาวกางเกงของซุนฮกทิ้งหมดนะครับแต่ปลุกผมปลุกไปแล้วมันก็ยังอยู่นะครับ ผมก็เอามาอัพดาวกางเกงของอุยซี เป็น3ดาว ผมมีบุญหลายตัว ผมก็ทำอย่างเงี้ยสลับกัน ให้มันเปิด ช่องที่2ให้มันเปิดช่องที่2ผมเปิดผมก็ขัดเกลาได้ ผมขัดเสร็จ ผมก็ลดดาว ไปใส่ตัวอื่นต่อ ผมก็ลดมาใส่เสี่ยวเกี้ยวลดมาใส่ใต้เกี้ยวได้นะครับ เพื่อให้เปิด ช่อง3ดาวได้นะครับ คือผมว่ามันก็ประหยัดนะครับถ้าจะไปซื้อทุกตัวอย่างเงี้ยอ่ะ ตัวละ200แล้วต้องซื้อ3ตัวครับคิดดูเลยครับตัวละ200 3ตัวแล้วมีกี่ตัวครับ สมมติบุญแล้วมีเนี่ยผมมี4ตัวเนี่ยโหผมไม่หมดประมาณ 4-5 พันทองครับ มันก็จะหมดเยอะนะครับงั้นก็ ง่ายๆก็คือ ลดดาวมันแล้วก็มาใส่ตัวอื่นทำให้มันเปิดช่องไปแล้วเราก็ขัดเกลาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะประหยัดทองมากกว่านะครับ ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับไม่รู้ว่ามีใครรู้หรือยังแต่ ผมก็จะมาบอกทริควันนี้ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ